สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขานะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่รู้หลวงพ่ออะไรมั้ง อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่รูปหล่ออันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่รูปหล่อเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญจอบค่ะพี่เหรียญจอบนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญจอบอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ กวย เหรียญพ่อกวยนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นผ้าปิดตาหลังแบบนะคะพี่ปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อทบเหรียญพ่อทบนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญพ่อคูณนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคูณองค์นี้ค่ะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเขียนว่าปอปานะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดข้างหลังจะเป็นหลวง ปู่ทวดเหมือนกันหลวง ปู่ทิมข้างหลังจะเป็นหลวงปู่ทิม อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหลวงพ่อศรีพระอาจารย์ศรีขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อศรีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ส่วนอันนี้เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่พระผงสุพรรณนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหมือนทรงพระพุทธค่ะพี่ทรงเหมือนพระพุทธอันนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ อันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ทางด้านหลังจะเขียนอย่างนี้ค่ะพี่เป็นเหมือนคล้ายๆเลขหรือว่าอะไรสักอย่างอะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อคนวัดบางแสอันนี้ โทษนะคะโทษนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อคนวัดบางแสะนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกุไม่ทราบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ พระกุองค์นี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนหลวงพ่ออะไรสร้าง ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ มีฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านฝังตะกรุดอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ เหรียญพ่อจงนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ เหรียญหลวงพ่อจงหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาองค์นี้ก็ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จของหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกลวยไม่ทราบดำๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์นี้ได้มาสภาพนี้นะคะพี่สมเด็จองค์นี้ได้มาสภาพนี้ก็ขอขายตามสภาพค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยค่ะเหรียญหลวงพ่อรวยพี่ๆคะถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงหรือแสงมันสะท้อนมากเกินไปพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขาหรือแคปภาพหน้าจอแคปรูปมาได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ดูใหม่นะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะพี่เหรียญพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่พระกิ่งเก่าๆองค์นี้ด้านหลังจะมีตอกเป็นภาษาจีนนะคะพี่หนูไม่ทราบว่า เขาอ่านว่าไงเพราะเราไม่ใช่เป็นคนจีนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น25ศตวรรษไหมคะพี่ใช่25ศตวรรษไหมแบบนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่พระลีลาหรือ25ไม่รู้ค่ะที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่เหรียญพ่อแดงนี่ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นนางพญานะคะพี่ขาอันนี้เป็นนางพญาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่นางพญาองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ขาวๆอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ขาเป็นผลทรงเหมือนพระพุทธนั่งค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ อันนี้ก็ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยนี่ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยนี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระไสยหนูก็ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตาองค์นี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนด้านหลังจะมียันเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทพอค่ะปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้ก็เป็นปิดตาเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะปิดตานี้ด้านหลังจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่800บาทค่ะพี่ข้างหน้าก็จะมีตะกรุดด้วยนะคะพี่ข้างหน้าก็จะมีตะกรุดด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ปิดตาเริ่มกรอบพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ได้มาทั้งถุงอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นปากน้ำนะคะพี่ขานะคะเป็นปากน้ำได้มาพร้อมถุงอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่สมเด็จอันนี้ขอไว้ที่700บาทค่ะพี่สมเด็จวัดปากน้ำนะคะพี่ขาได้มาพร้อมถุงเงินได้มาพร้อมถุงอย่างนี้นะคะพี่เนี่ย นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาสมเด็จวัดปากน้ำค่ะพี่หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาซื้อสมเด็จวัดปากน้ำแถมถุงอย่างนี้ไปให้ด้วยนะคะพี่ขานะคะเพราะว่าเขาให้มาอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะเขาให้มาอย่างนี้หนูก็ขายไปอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นสร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่เป็นสร้อยตะกรุดหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700บาทค่ะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ๆมองไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะพี่ขาตะกรุดอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่แผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมด้านหลังจะมีรอยจานเต็มไปหมดเลยค่ะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยอันนี้ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาไม่ใช่งานะคะพี่นะคะ เป็นเหมือนกระดูกอะค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่พี่ๆคนไหนสนใจขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ เนี่ยค่ะพี่แป๊บนึง นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขาเส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่เอาไป ใส่คล้องพระสวยมากเลยค่ะพี่ขานะคะดูแลมีสหราศีเลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขา 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ